เอาละครับผมสวัสดีทุกผู้ชมทุกคนด้วยแล้วกันนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับช่อง ALL SLOT เหมือนเดิมนะวันนี้อยู่กับเกมสล็อต มาจองเวสองนะครับผม
让我吃一个嘛。
หรือ พี่เซียนเขาเรียกมาจองเวทอะจริงๆมาจองเวเว้ยพี่รู้เปล่าวันนี้นำทุนมา สามร้อยนะผมวันนี้อยู่ในค่ายเกมของ pg slot นะครับผมมา ไม่พูดเยอะ bet ห้าเลยแล้วกันนะครับท่านผู้ชมเพื่อที่จะไม่เป็นการ เสียเวลาเวลาไป ลุยลุยกันยาวยาวโลด ยาวไป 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 ไอ้น้ำจ่อไอ้กันตลาดละมาละบ่สว่างบ่สว่างนะบ่สว่างบ่สว่าง <laughs> บ่สว่างอีหลี อย่างรั่วเลยท่านผู้ชม ไอ้น้ำจ่อไอ้กันนั่นหรอมาแบบบ่สว่างเรียบร้อยเข้าดิ เข้าดิ ก็มาลิ ก็มาริก็มาริก็มาริ ไอ้ให้นั่นจ่อกินหรอบ้าหรอบ่สวง บ่สวงบ่สวง โอ้โห จบจัด จบจัดครับไม่ได้ ไม่ได้ไหลต่อ ก็ใครที่ยังไม่กดซับกดไลค์นะครับท่านผู้ชม ยังก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้กันหน่อยนะครับผมเพื่อที่จะเป็นกำลังใจนะท่านผู้ชมนะ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ นะครับสุดหล่อ นะครับสุดหล่อ อ้าว เย้ หลังๆมาเริ่มบ้าขึ้นทุกทีทุกทีว่ะเข้าเส้น อย่างรั่วเลยวะท่านผู้ชม ไอ้ให้น้ำจ่อไอ้กินแล้วหล่อมาแล้วบ้าสวง เอาเรื่องครับท่านผู้ชม เมกะก็ยังดีครับ ได้รางวัลเมกะนะเออท่านผู้ชมอย่าลืมก็ อย่าลืมไปกดติดตามช่อง Super b o l y ให้ด้วยนะท่านผู้ชมนะ เป็นช่องสำรองนะผมพยายามทำช่องให้ได้แบบเยอะที่สุดนะ เพื่อที่จะกัน YouTube ติดปีกเรานั่นเองนะท่านผู้ชมเออ ทำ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  ทำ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  เรียบร้อยตันนะ <laughs> ไปต่อไม่ได้เลย เออ ค่อยๆเติบโต ค่อยๆเติบโต เอ้ย นี่แหละ มาดีแล้ว นะ ใครที่อยู่ร่วมกับเฮียแมวมาตั้งแต่แรกๆเลยนะผมฝากคอมเมนต์ให้กำลังใจกันหน่อยนะท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวสักบ่ายสองบ่ายสาม อืม น่าจะหลังจากช่อง ALL SLOT ลงคลิปเสร็จนะ ก็น่าจะเริ่ม จัดกิจกรรมนะครับท่านผู้ชม อุ้ยต้อง ต้องเด็กเดินเบ็ดละ เด็กเดิน เด็กเดิน เด็กเดินเนี่ย เอาแบบเบ็ดแปลกๆมาบ้างที่ <laughs> ที่คนเขาแบบ เออ ไม่ค่อยจะกดกันนะ ไอ้ให้น้ำเจ้าไอ้กินตลอดมาเหรอบ่สวง หยอกหยอกหยอกคลิปนี้สร้างมาเพื่อความสนุกความบันเทิงเท่านั้นนะครับท่านผู้ชม ไม่แนะนำให้ทำตามนะ กงจงกงจง ไม่กงต่อเลยว่า โอ้โห ลุ้นเลย หลุด อุตส่าห์กดดัก อะไรน้ำจ่อไอ้กินตลอดมาเหรอบ่สวง บ่สวงก็บ่สวงบ่สวง <laughs> โอ้ยอย่างดีเลยอ่ะ ดูช่องพี่เซียนเยอะแกแกรั่วไงท่านผู้ชม <laughs> พี่เซียนแกรั่ว มาไหมหยุด เออ ไอ้เจาะเหยียดเหรอมาเหรอบ้าสวงบ้าสวงก็บ้าสวงบ้าสวงลายสิบหมุนครับท่านผู้ชมครับ ขอดีๆเบิ่มเบิ่มคือลือคือลือนะ ได้มุ้ย โอ้ย บอกเลยโดน เราขอเส้นย่อได้ได้ป่ะ ได้ อ๋องอ๋องจัด กงจง ได้กงบ่อบ่อได้กงต่อเด้อ พี่น้อง ห้าขีดต้องลงมาสักแถวดิ มาขนาดนี้แล้ว โอ้โห แต่ห้าขีดมานี่แบบ ไม่อยากจะคิดภาพ อุ้ย เต็มกราฟ โอ้แต่ยังไม่ไหลถึงคูณสิบเลยอะ ไอ้ให้น้องจ๋อเย็นตลอดบ่สวง
二条，
四倍，
五条，
No way No way คูณสิบมาแล้ว No way โย ไอตัวนี้ลงมาหรือเปล่าโย ไม่เป็นไรครับ โอ้ยแฮป แฮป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 เลยอ่ะ โดนไปดิ เอาเรื่องครับ ถึงพันห้าแล้วก็ นะ <laughs> ห้าเท่าจากทุนก็ถือว่าโอเคแล้วท่านผู้ชม น่าจะได้เลิกแล้วถอยได้ควรถอยนะครับผมโอเค สำหรับคลิปนี้ขอตัวเพียงเท่านี้ดีกว่านะผมไว้พบกันคลิปหน้านะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะผมสวัสดีครับ